สวัสดีค่ะวันนี้กับพอดแคสต์ของ Go Think นะคะ เราก็มีแขกคนพิเศษคนสำคัญนะคะ เพราะว่าวันนี้เรามาถึงที่กรุงเทพมหานครเมืองหลวงของประเทศไทย วันนี้เราอยู่กับคุณคริสนะคะ คุณคริสช่วยแนะนำตัวเองแบบสั้นๆให้ทุกคนได้รู้จักได้ไหมคะ
ชื่อคริส ผอบทองวิเศษนะครับ ตอนนี้เป็น Business Director ที่เอ่อ iProspect ประเทศไทยนะครับ ซึ่งเป็นบริษัทเป็นเอเจนซี่เนาะในเครือเดนสึนะครับ แล้วก็เอ่อเอเจนซี่ของเราอ่าจริงๆเป็น Holistic ดูทั้งออนไลน์ออฟไลน์ แต่ว่าของเราเนี่ยเอเจนซี่เราเนี่ยเติบโตมาจาก Digital Agency จนตอนนี้แบบ เรียกว่าถ้า rank อยู่ใน LECMA ซึ่งเป็น Global Rank เนี่ยเราก็ถือเป็น Surging นะครับ เป็นบริษัทที่เติบโตอ่ารวดเร็วที่สุด อ่าบริษัทหนึ่งนะครับในประเทศไทยนะครับแบบอ่า Global Audit นะครับ
ถูกต้อง เอาจริงๆคือ ระดับโลกเลยดีกว่า อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แค่ปีนี้ปีเดียวหลายๆปีที่ผ่านมา ถ้าพูดถึงเดนสึใครๆก็ต้องรู้จักนะคะ แล้วก็จริงๆเดนสึก็ก็อยู่กับเมืองไทยมานานมากนะคะ
นานนานฮะมากน่าจะมากกว่า
นานมาก
สามสิบสี่สิบ ปีตั้งแต่ยุคแรกๆ
โอ้โห นานมาก <laughs> นานมาก แล้วก็จริงๆดูดู product นะคะ หรือดู business เนี่ยก็คือค่อนข้างครอบคลุมหลายๆประเภทของธุรกิจเลยทีเดียวนะคะ คิดว่างานส่วนของคุณเจเนี่ยจริงๆก่อนหน้านี้นะคะ เราคุยกันมาก่อนแล้วแหละ แต่เป็นนอกรอบ ก็เลยได้คุยกันว่าจริงๆในสายงานของคุณเจเนี่ยทำหลายอย่างเลย ทั้ง plan นะคะ แล้วก็วางวางแผน แล้วก็รวมถึงไป pitch แล้วก็นำเสนอกับลูกค้า ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะ มีเรื่องนึงที่น่าสนใจมากๆนะคะ ซึ่งอาจารย์อยากให้นักศึกษาหลายๆคนได้ฟังแล้วก็เรียนรู้จากพี่คริสเอาอย่างนั้นดีกว่าว่าการที่จะไปนำเสนอหรือไป pitching กับลูกค้าจริงๆแล้วต้องเตรียมตัวเรื่องอะไรแล้วก็อะไรสำคัญที่สุด เอ่อคุณคริสคะคิดว่าอะไรที่เป็นเทรนด์หรือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญก่อนที่เราจะไป pitch กับลูกค้า
จริงๆแล้วก่อนที่เราจะไป pitch กับลูกค้าเจ้าใดเจ้าหนึ่งเนี่ย อ่าเราควรที่จะรู้ อ่า core business ของธุรกิจนั้นๆหรือตัวลูกค้าก่อน
อืม
อย่างเช่นสมมุติว่าถ้าผมจะไปอ่ารับ brief pitch ของลูกค้าเจ้าหนึ่งในวันพรุ่งนี้ซึ่งไม่ใช่ลูกค้าที่เราเขาเรียกว่าอะไรเคยทำงานด้วย
อ่า
อ่ะอย่างน้อยๆเราต้องเข้าไปศึกษาก่อนว่า core business เขาคืออะไรรูปแบบการทำธุรกิจเขาเป็นยังไง product ต่างๆของเขาอะ สินค้าน่ะขายให้กับ consumer คนไหน
อืม
อย่างไรอ่าอย่างน้อยเนี่ยอันเนี้ยเป็น basic ที่เราต้องรู้อันนี้หนึ่งละสองในฐานะ media product นั้นๆหรือสิ่งที่เขาจะบีบอะณปัจจุบันเนี้ยมีใครเป็นคู่แข่งบ้าง
อ่าถูกค่ะ
อย่างน้อยตอนที่เราไปรับบีฟอะเราจะได้เกิดคำถามจากโจทย์นั้นๆเพื่อที่จะได้ถามคำถามได้ถูกต้อง
อืมอืม
ถ้าเราไปแบบ blank เลยอย่างเงี้ยบางทีเราอาจจะนึกคำถามไม่ออก
ใช่ก็ต้องเตรียมตัวไปก่อน
อ่า ใช่สมมติว่าอ่าอันนี้แค่สมมุติสมมติว่าพรุ่งนี้ ซันซิลจะเรียกเราไปรับ brief อย่างน้อยเรารู้เราเราต้องรู้แล้วว่าคู่แข่งของซันซิลมีใครบ้างยกตัวอย่างเช่นมีรีจอย อ่ะมี Rejoice มี TRESemmé
ใช่
แล้ว investment บน media ของแต่ละเอ่อของแต่ละแบรนด์ที่เป็นคู่แข่งเนี่ยเป็นอย่างไร investment เป็นอย่างไร
ค่ะ
share of voice ตอนนี้ใครอยู่สูงสุด
ค่ะ
แล้วคำถามถัดไปที่เราจะถามถามลูกค้าได้ต่อคือ ตอนนี้ลูกค้าอยู่ที่อันดับที่เท่าไหร่ในตลาด
คือเขาวาง position เขาอยู่ที่ตรงไหน
ใช่ ณ วันนี้อยู่ตรงไหน ที่มาบีบเราอะอยากไปอยู่จุดไหน
อ่าใช่ค่ะอืม
อันเนี้ยเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไร ต้องเตรียมตัวก่อน
อืม แล้วคุณคริสมีปัญหาที่หนึ่งลูกค้าให้ข้อมูลไม่หมดหรือให้ข้อมูลที่แบบก็ยังไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันว่าจะยังไงดีตรงนี้เราต้องทำยังไงคะ
จริง ๆ แล้วอันเนี้ยเป็นเรื่องปกติมาก เนื่องจากว่าเอาจริง ๆ เป็นเรื่องที่ปกติมาก เพราะว่าปกติลูกค้าเตรียม brief ลูกค้าก็จะเตรียมมาใน perspective ของตัวเอง
อืม
ในฐานะ marketing เราทำ media หรือทำเอเจนซี่เราก็จะมี perspective ของเรา ณ วันที่บีบางทีอาจจะถามกันไม่หมดหรือถามมาหมดแล้ว แต่พอเราไปเอ่อเริ่มหาข้อมูลเพิ่มเติม define challenge
เก็บข้อมูลเพิ่ม เติมอ่า
มันอาจจะเกิดคำถามจากข้อมูลที่เราไปหามา ดังนั้นนะโดยปกติเวลาทำ pitching เนี่ย มันจะมีเอ่อช่วงเวลาที่ลูกค้าเนี่ยให้กับเอเจนซี่ว่า
ค่ะค่ะ
ให้ส่งคำถามกลับมา
ค่ะ
ภายในระยะเวลาที่กำหนด แล้วลูกค้าจะตอบ
อืม
แต่การส่งกลับมาเนี่ยเขาก็จะทำเป็นเป็นเอ่อให้ส่งกลับมาแบบ auto
อ่า
ผ่านทางอีเมล มีคำถามกี่ข้อข้อไหนบ้าง
อ่า
อ่าหลังจากนั้นอ่ะเขาก็จะสเปคไปเลยว่าเขาจะตอบกลับมาภายในกี่วันก่อนวันที่จะไป present
อาใช่
หรือนำเสนอ
ค่ะ ค่ะซึ่งตรงนี้ก็จะช่วยแก้ปัญหาเรื่องที่ข้อมูลไม่ครบบ้างหรือข้อมูลไม่ชัดเจนบ้างนะคะนอกเหนือจากเป็นรอบแรกเนาะให้ข้อมูลมาก่อนทางเราอะเวลาไป search data มากขึ้นพอเราจะเริ่มวิเคราะห์แล้วไอ้นี้อาจจะขาดไปไม่พอเราก็ต้องกลับไปทวนถามลูกค้าอีกทีหนึ่งใช่ไหมคะทีนี้ว่าก่อนหน้านี้มี keyword คำหนึ่งที่ที่คุณคริส mention ไว้ซึ่งเป็นคำที่น่าสนใจก็คือเรื่องของ Big Data มันมันเป็นยังไงคะถ้าในมุมของ Marketing Advertising ของเราเนี่ย
คือโลกณปัจจุบันเนี่ยทุกๆอย่างเนี่ยเรียกได้ว่ามี footprint
ค่ะ
แทบจะทั้งหมดนะฮะเพราะว่าตอนเนี้ยเอ่อเรียกได้ว่าแทบทุกคนในประเทศไทย ทุกคนมี device มีมือถือ ทุกคนเข้าไป surf อินเทอร์เน็ตใช้เอ่อแอปพลิเคชันต่างๆในแอปพลิเคชันต่างๆ
ใช่
หรือสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นของเราเนี่ยผ่านทาง device ต่างๆ มันเกิด footprint พอเกิด footprint เอ่อเสร็จปุ๊บเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะ footprint เหล่านั้นเนี่ยมันได้เขาเรียกว่าถูกนำมา utilize
อ่า
อ่าเพื่อให้เราเนี่ย define หา target หรือหา footprint หาดู customer journey ได้ อันเนี้ยอันอันที่หนึ่ง อันที่สองคือเราสามารถใช้ Data เหล่านี้มาทำ targeting หรือเป็น addressable targeting ได้ ความสำคัญของที่ตอนตอนนี้อยู่ตรงไหน consumer ทุกวันนี้มี agility สูง
ค่ะค่ะ
อ่า มีความเปลี่ยนแปลงสูงเทรนด์ทุกวันนี้ก็เปลี่ยนแปลงสูง แล้วก็ consumer สมัยนี้จะไม่เหมือน consumer สมัยก่อน media สมัยก่อนมันจะเป็น push media สมัยนี้มันจะมีทั้ง push และ pull
ถูก
อ่าดังนั้นเวลาทำแผนเราอาจจะต้องรู้ journey รู้ความต้องการที่แท้จริงของลูกค้าก่อน และสื่อสารโดยที่เขาเรียกว่าอาจจะมี personalized message
ค่ะ
อ่าไปให้กับอ่า consumer แต่ละกลุ่ม
ค่ะ
สิ่งที่เราได้เนี่ยหรือสิ่งที่เราทำอ่ะเราสร้าง relevancy ของ product ของลูกค้ากับกลุ่ม
อ่า
consumer
อ่า
เพื่อให้เกิด brand love
อ่า
แล้วคนคนนั้นน่ะก็จะมารักอ่าแบรนด์ของลูกค้าหรือ communication campaign ที่เราทำอยู่ อันนี้มันก็จะเป็น
อ่า
tactic ที่ต่างกันโดยเป็นการใช้ Big Data Lead
อืม
และอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญจากการใช้ capability นี้เนี่ย ความสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ Data เหล่านี้เราสามารถเราสามารถนำมา define target เรื่องของ target audience จริงๆ เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในการทำ
ค่ะ
communication หรือการทำ media
อ่า
สมัยก่อนเนี่ย target อาจจะมีแค่ target เดียวเพื่อทำ push communication ผ่านทางสื่อทีวีหรือ
ใช่ใช่ใช่
above the line ต่างๆ
เป็น above the line
ใช่ above the line ต่างๆ แต่สมัยนี้เนื่องจากว่าออนไลน์เนี่ยมันเป็น addressability
<laughs> ถูกค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเราสามารถจาก capability ของ Big Data เราสามารถทำ sub segment target เป็น target ต่างๆ
ใช่
และทำ personalization ad ส่งไปเหมือนอย่างที่ผมบอกก่อนหน้านี้ว่าเราอ่ะควรที่จะสร้าง relevancy กับลูกค้า
ค่ะ ค่ะ
ทำ ad ให้คุณ A คุณ B คุณ C อาจจะไม่เหมือนกัน เพราะทั้งสามคนคุณ A คุณ B คุณ C อาจจะมีความต้องการ
preference ต่างกันใช่
แตกต่างกัน แต่เป็นความต้องการใน product อันเดียวกัน
อืม อืมอืมอืม เป็นสิ่งที่น่าสนใจจริงๆว่าจริงๆการแบ่ง segmentation ของ customer เนี่ยคือเดิมเนาะอาจจะแบบฉัน target ลูกค้ากลุ่มนี้กลุ่มเดียวแหละแต่พอเรามาวิเคราะห์จริงๆอ่ะไม่ใช่
ไม่ใช่ยกตัวอย่างเช่นสมัยก่อนสมมุติว่าเอ่อคนที่ใช้เมื่อกี้ยกตัวอย่างซันซิลเนาะเออซันซิลเนี่ย
<laughs> อันนี้เราพูดแบรนด์ได้ไหม
เออ ใช่ใช่อ่าพูดว่าแชมพูยี่ห้อหนึ่งแชมพูยี่ห้อหนึ่งที่ mass มาก
ค่ะ
พอแชมพูที่ mass มากเนี่ยน่าจะแชมพูทุกคนต้องใช้ดังนั้นอ่ะ target ของแชมพูยี่ห้อนั้นนะอาจจะเป็น adult หรือชายหญิงอายุสิบห้า
อ่า
ไปจนถึงห้าสิบสี่หรือหกสิบสี่
ค่ะ
ซึ่ง age age span หรือ age range เนี่ยมันกว้างมากถูกปะแต่เรารู้ว่าจริงๆแล้วถ้าเป็นทุกวันนี้กลุ่มคนที่เป็นอายุ สิบห้าถึงสิบแปดปีก็มีความต้องการเกี่ยวกับแชมพูอีกแบบหนึ่ง
ถูก
อ่ะสิบแปดปีอ่า university student จนถึงยี่สิบสองก็ต้องการอีกแบบหนึ่งใช่เออ
ก็เป็น young adult อีกแบบหนึ่ง
อ่ากลุ่มที่เป็น young adult ที่เป็นอ่า
เป็น middle age
early เออ
เออ
แบบทำงานใหม่ๆเออใช่หรือกลุ่มที่โตมาอีกหน่อยหรือคนแก่อาจจะชอบอีกแบบนึงนะดังนั้นเนี่ย
แบบเรา <laughs>
แชมพูแบบเดียวกันยี่ห้อเดียวกันเนี่ยมันสามารถทำ communication
ใช่
ทำครีเอทีฟที่แต่สื่อสารแตกต่างกันได้แต่เป็นของสิ่งสิ่งเดียวกัน
อืมคุณเจหมายความว่าตัวตัว brand identity เนี่ยเขาคงไว้แหละ
คงไว้
แต่ว่าแต่ว่าการทำแคมเปญหรือ communication campaign เนี่ยอ่ะมันจะต่างกันตาม
อาจจะแตกต่างกัน
target ของลูกค้า
ใช่ อาจจะเป็นโดย message เอ่อ proposition
อ่า อ่า ค่ะ
บางสิ่งบางอย่างหรือการพูดที่จะมา engage กับ consumer การใช้ภาษาก็อาจจะแตกต่างกัน
อืม
อันเนี้ยยกตัวอย่างหรือบาง Product อาจจะเป็น Product สำหรับกลุ่มคน age range เดียวแต่ในกลุ่มคน age range นั้นเนี่ยมันสามารถแบ่ง sub segment ได้เช่นเป็นอาจจะเป็นกลุ่มหนึ่งเป็น tech tech sav savvy
ค่ะ
กลุ่มหนึ่งอาจจะเป็นอ่า fashionista
อ่า
อ่าอีกกลุ่มหนึ่งอาจจะเป็นแบบกลุ่มคนที่เป็นแม่บ้านแต่เป็น product แบบเดียวกันก็มีความเป็นไปได้ที่
ถูก
communication message
อืม
หรือชิ้นงาน creative material มันจะแตกต่างกัน
แต่แตกต่างกันแตกต่างกัน
ใช่ยกตัวอย่างเช่น iPad ชิ้นเดียวจริงๆทุกคนใช้ได้หมด
แต
แต่สามารถทำ
่
communication ต่างกันได้เช่นแม่บ้านอาจจะ
ใช่
scene สมมติเนาะอาจจะอยู่ในครัว
ค่ะ
อ่าในขณะที่ถ้าเป็นอ่า
คนทำงานของเรา
คนทำงานอย่างเราสาวออฟฟิศอาจจะเป็นแบบกำลังประชุมอยู่แล้วใช้คนทำงานที่เป็นกราฟิกก็อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อ่า อืมอืม
คนที่เป็น tech savvy ก็อาจจะเป็นการทำ programming อยู่แล้วแต่
อืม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 จริงถ้าถ้าอย่างนั้นเนี่ยหลังจากที่เราวิเคราะห์ข้อมูลตรงนี้แล้วแล้วก็ทำ
ดังนั้น
plan ของแต่ละ segmentation ตรงนี้แล้วกันเนาะทีนี้ปลายทางอ่ะคุณคริสที่จะต้องไป pitch กับลูกค้าละไปเล่าให้ลูกค้าฟังละมีเทคนิคหรือ tactic ยังไงไหมคะว่าที่ทำให้เขาเข้าใจว่าเฮ้ยเนี่ยสิบห้าถึงสิบแปดต้องแบบนี้นะสิบแปดถึงยี่สิบห้าต้องแบบนี้นะต้อง communicate ต่างกันทำไงให้ลูกค้าเข้าใจหรือแบบใช่เลยต้องแบบนี้
จริงๆแล้วการ define target มันมันต้องมาจากการทำเขาเรียกว่าหา source of business ให้กับลูกค้า ลูกค้ามีโจทย์มาแล้วแหละ และเราก็จะต้องคุยกันอยู่แล้วว่า business outcome อะลูกค้า
อ่า
จะอยากได้อะไรบ้าง
ค่ะค่ะ
ซึ่งโจทย์แต่ละโจทย์ไม่เหมือนกัน ดังนั้นเราจะดู business outcome ของลูกค้าเป็นหลัก จากนั้นเรามา
ค่ะ
define source of business sub segment เมื่อกี้ที่ผมพูดถึงเนี่ย จริงๆ แล้วมันเป็น sub segment ของ source of business ของลูกค้า
อืม
อ่าที่เราจะทำ communication เราอาจจะต้องบอกตอบลูกค้าให้ได้ว่าสิ่งที่เราจะทำอ่ะมันอยู่บน funnel ไหน หรืออยู่บน
ค่ะ
full funnel แล้ว return ที่ลูกค้าที่จะได้กลับมา
ค่ะค่ะ
คืออะไร ส
อืมิ่
งเนี้ยถ้าเราตอบให้ได้ในทุกๆข้อ อันนั้นน่ะเราจะสามารถ win บน pitching นั้นๆ เพราะสุดท้ายแล้วทุกคนที่ทำธุรกิจทำงานทุกคนอยากได้เงินทั้งหมด
ถูก
ดังนั้นนะสิ่งที่สำคัญมันคือ source of business ซึ่งคือ target audience
ค่ะ
เสร็จปุ๊บเราค่อยไป define ว่าแต่ละ target audience หรือ core audience นะ key message ไหนที่เราจะ bring อ่าเข้ามาพูดกับ consumer
อ่า
และที่สำคัญที่อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดไม่แพ้กันคือเราจะ differentiate แคมเปญนั้นยังไงให้มัน outstand ออกมาจากคู่แข่งเพราะทุกๆธุรกิจมีคู่แข่ง
อืมอืมอืม ถูกค่ะถูกถูกอันนี้อีกเรื่องหนึ่งเนาะเพราะตอนแรกเราพูดเรื่องที่ว่าลูกค้ากำหนด position ตัวเองเป็นแบบไหนแล้วก็จะขึ้นไปเนี่ยอยากไปอยู่ที่ตรงไหนเพราะนั้นหลังจากที่เราทำการบ้านเรื่องของอ่ะลูกค้ากลุ่มนี้ทำแบบนี้แบบนี้และสุดท้ายเราจะทำให้แตกต่างกับลูกค้ายังไงบ้าง
ใช่ ใช่ใช่
ดีมากค่ะ <laughs> คุณเจคำถามสุดท้ายคือน้องๆอ่ะอาจจะรู้สึกว่า ต้องเอาแคมเปญหรือกิจกรรมตั้งก่อน แล้วก็ set target เนาะ แล้วก็เอาตัว budget ไปลงบางทีมันก็ over ไปมหาศาลหรือสองต้องเอา budget กับลูกค้ามาตั้งก่อนแล้วค่อยทำกิจกรรมไปลง
จริงๆแล้วอ่ะอันนี้บอกน้องๆหรือเด็กๆจริงๆก็ทุกคนแหละที่บอกลูกน้องหรือ อ่าทีมหรือเด็กจบใหม่หรืออะไรก็ตามที่พูดเสมอจนถึงเด็กที่เป็น manager ที่อาจจะ mislead นู่นนั่นนี่จากบีจากอะไรใดๆคือ ทุกๆอย่างทุกแคมเปญที่ทำอ่ะ โจทย์ลูกค้าอันเนี้ยวางไว้ก่อนก้อนหนึ่งถูกปะ
ค่ะ
สิ่งที่สำคัญหลังจากรับโจทย์มาคือ target หรือ source of business เป็นใคร
อ่า
แล้วคนคนนั้นน่ะเขาอยากได้อะไรสินค้าเนี้ยตอบโจทย์ยังไง อ่าแล้วค่อยมาแล้วก็ดูว่า touch point คืออะไร
อ่า
แล้วค่อยมาคิด activity
อ่า
หรือ media channel
อืมอืม
อืม ว่ามันตอบโจทย์สิ่งนั้นไหมถ้าเอาอีเวนต์มาตั้งดังนั้นน่ะโจทย์ของพวกคุณน่ะคือคุณจะไป engage เหรอ จริงๆอาจจะไม่ได้อยาก engage ลูกค้าอาจจะอยากสร้าง awareness ดังนั้นอีเวนต์อาจจะไม่ใช่ปะเพราะว่าอีเวนต์น่ะมันเข้าถึงคนได้น้อย
ค่ะ
มันอาจจะต้องเป็นสื่ออื่นหรือเปล่า
ใช่
เออ compare ระหว่าง budget ก้อนเดียวกันนะสมมติว่ามีเงิน X บาท
ค่ะ
เงิน X บาทเพื่อไปทำอีเวนต์กับเงิน X บาทที่อาจจะเอามาทำ production แล้วก็ไปลง YouTube อันไหนมันเข้าถึงคนได้มากกว่ากัน
อืมอืม
เราก็ต้องไปดู capability ของ media นั้นๆอ่าสิ่งที่จะพูดเพื่อที่จะมา compare กับโจทย์
อืม อืม ตอนเนี้ย
อย่าเอา execution ตั้ง อย่าเอา
<laughs>
execution ของตัวเองเป็นตัวตั้ง ให้เอา consumer กับโจทย์เป็นตัวตั้ง
ใช่เพราะสุดท้ายก็จะต้องถูกวัดผลว่าไอ้สองก้อนนั้นน่ะมัน effective หรือเปล่า
ใช่ แล้วมันกลับไปตอบโจทย์ที่ได้มาหรือเปล่า
ใช่ อันนี้สำคัญมาก เป็นประโยชน์มาก เดี๋ยวรอบหน้ามากรุงเทพ เดี๋ยวเราประเด็นอื่นกันนะคะ วันนี้จริงๆคุยกันตั้งแต่หัวค่ำมาละตอนนี้คือห้าทุ่มนะคะ มีสาระดีๆจากพี่คริสเยอะเลยนะคะ ซึ่งจริงๆ นักศึกษาที่เมเจอร์เองก็เคยมาร่วมแคมเปญของเดนสึอัลฟานะคะ แล้วก็
หนึ่ง
ใช่ <laughs> ได้ที่หนึ่งร่วมกับน่าจะมอกรุงเทพนะคะทำของพิซซ่าฮัท
เอาร่วมเหรอ
ร่วมเอาเป็นสองทีม <laughs> อย่าทำหน้า
ทำไมเราไม่ได้คนเดียว
<laughs> นี่บันทึกอยู่เขาให้แบ่งเป็นสองทีมร่วมกันนะคะสองทีมนี้ทำให้ product นี้แต่นี้นี่นี่แล้วก็
อ๋อ
pitch กัน pitch กันนะคะ pitch กันว่าทีมไหน effective ที่สุดซึ่งของโรงเรียนนานาชาติก็ชนะเป๊ะปังมาด้วย
คราวหน้าให้ชนะดูดี อย่ามาชนะร่วมอะไรอย่างเงี้ยไม่โอเค
<laughs> ทีนี้ว่าพี่พี่พี่คริสก็บอกว่าถ้านักศึกษานะคะอยากมาฝึกงานสนใจมาฝึกงานกับเอเจนซี่ระดับโลกมาได้นะคะทำยังไงบ้างคะ
เอามาได้ ส่งไปสมัครมา <laughs> ต้องทำยังไงเลย
<laughs> บอก ซี วี ใช่ไหมคะ ซี วี
ก็พี่ว่านะทำเป็น ซี วี แล้วก็อาจจะใส่รายละเอียดว่าตัวเองสนใจในเรื่องอะไรบ้างเดี๋ยวคนที่เป็น Line Manager อะอ่าเดี๋ยวเออ่าส่งมาที่ เอช อาร์ ก่อน เอช อาร์ เขาจะส่งมาให้ Line Manager ใน บี ยู ต่างๆเนาะเดี๋ยวเขาก็จะ sourcing
อ่า
ถ้าเป็นน้องๆเด็กมข อ่าส่งมาเดี๋ยวพี่ให้ลูกน้อง
มีจิตพิสัย
ครับใช้เส้นนิดนึง
<laughs> อันนี้ไม่อ่อนแอพี่เจพี่คริสคะ soft skill สำคัญปะ จะจบแล้วไม่จบเนี่ยขออีกแค่นั้นเถอะ soft skill สำคัญไหมการทำงานกับคนอื่นการแก้ไขปัญหาเป็นจำเป็นไหม
จริงๆ soft skill พี่ว่า อันนี้เอาส่วนตัวนะ ส่วนตัว soft skill อ่ะพี่ว่าน่าจะประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ hard skill ทุกวันนี้คุณไปเรียนเอาตามอินเทอร์เน็ตก็ได้
ถูก
เออแต่ hard skill เรื่อง client service management เรื่อง อี คิว
อืม
เรื่อง logical thinking
อืม
บางอย่างเป็นสิ่งที่สอนกันไม่ได้นะ
ค่ะแล้วน้องต้องฝึกยังไงอ่ะพี่คริส
อืม ฝึกยังไงเหรอ
<laughs> คิด
เออคิด
ต้องเป็นเอง <laughs> แต่ก็มีส่วนนะ
ไปนั่งสมาธิไหม ต้องคิดเยอะๆต้องคิดเยอะๆ
อ่า
ต้องเป็นคนคิดเยอะๆ
อ่าคิดเยอะ
เออแล้วก็ เวลาคิดต้องไม่ทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้ว
ๆอืม
เท่าที่พี่เห็นอ่าน้องๆหลายๆคนไม่ต้องน้องๆก็ได้หลายๆคน ถ้าวันที่เราทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วอะ creativity มันจะไม่เกิด
ค่ะ
เราจะมีแต่อีโก้
ค่ะ
เออ
ค่ะ
จนพี่โตมาขนาดนี้พี่ก็ไม่เคยทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วเพราะวันที่เราทำงาน เป็นน้ำเต็มแก้วปุ๊บเราจะปิดรับสิ่งใหม่การทำงานเอเจนซี่หรือการทำงานโฆษณามันต้อง
อืม อืม
ห้ามปิดกั้น
อืมอืม
ต้องพร้อมรับสิ่งใหม่เสมอเหมือนอย่างที่พวกเราแก่อายุขนาดนี้เราก็ยังดูเหมือนวัยรุ่นเพราะว่า
อืม
เราเปิดรับสิ่งใหม่เสมอ
พี่คริสอายุเท่าไหร่คะ
อายุยี่สิบห้า
<laughs> ยัง drop ไว้อยู่ <laughs> โอเคค่ะ วันนี้ก็น่าจะพอหอมปากหอมคอนะคะ กับเรื่องของ pitching นะคะ แต่จริงๆเรา go ไปจากเรื่อง pitching เยอะมากก็คือตั้งแต่ customer insight สำคัญยังไงนะคะ big data สำคัญยังไงนะคะ segmentation ของ customer ไม่ได้มีแค่ segmentation เดียวนะคะ แล้วก็เรื่องสำคัญคือก็คือ communication campaign ให้เหมาะกับลูกค้า แล้วก็อย่าลืมว่าทุกอย่างอ่ะอย่าเอา activity ตั้งเนาะ
ใช่ใช่ objective
อืมเพื่อให้สุดท้ายต้องกลับมาวัดได้ว่าไอ้สิ่งที่เรากำหนดอ่ะมัน effective จริงหรือเปล่า จริงแล้วสุดท้ายอีกเหมือนกันก็คือ soft skill นะคะสำคัญมาก logical thinking การทำงานกับคนอื่นที่ที่คริสบอกว่าคิดเยอะๆคิดเยอะๆแล้วก็อย่าเป็นน้ำเต็มแก้วนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็มีอีกสาระหนึ่งดีๆที่ทำให้เราได้เรียนรู้ร่วมกันนะคะแล้วก็เติมน้ำเข้าไปอีกเดี๋ยวข้างหน้ามาเจอกับพี่คริสอาจจะเป็นออนไลน์ก็ได้ถ้าเรามากรุงเทพไม่ไหวนะคะแล้วก็มากันอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะเราต้องไหว้กันไหมเนี่ยเราอายุ <laughs> โอเคค่ะ
เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กจ้า